ทุกๆคนครับ รู้ไหมว่าเมื่อวานผมได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทักมาบอกผมว่าเขาเกือบจะฆ่าตัวตายแล้ว แต่ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงอาซาน หลังจากนั้นเขาทักมาหาผมเพื่อขอรับอิสลามครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อความดีให้คนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ
I wonder.
โดยเรื่องราวนี้นะครับถูกถ่ายทอดจากหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เป็นคนไทยที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียครับ เขาบอกว่าเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสนใจในอิสลาม อย่างมาก แล้วก็อยากจะรับอิสลามมาตั้งนานแล้วครับ แต่ด้วยกับคนในครอบครัวของเขาต่อต้านอิสลาม แล้วก็ไม่ยอมรับอิสลามทำให้ณเวลานั้นเขาถูกโน้มเอียงไปทางครอบครัว ตนเองจึงยังไม่ได้รับอิสลามครับ แต่หลังจากนั้นเขาได้เดินทางมาที่ต่างประเทศประเทศมาเลเซีย แล้วก็ใช้เวลาในการอยู่อาศัยในการทำงานที่นั่น วันแล้ววันเล่าชีวิตประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทองร่ำรวยครับทำให้เขาลืมภารกิจสำคัญที่เขาครั้งหนึ่งเคยที่จะตั้งใจทำนั่นก็คือการรับอิสลามครับ แต่ใครจะเชื่อครับ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงคัดเลือกได้ทรงมอบไปกับเขา ภายนอกมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เป็นความล้มเหลวในชีวิต โดยเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเกิดเหตุ ที่ไม่คาดฝันเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตของเขา ทำให้เขาเนี่ยนะครับ เกิดภาวะที่ตันไปทั้ง8ด้านครับ เขาไม่สามารถหาทางออกใดได้แล้วในชีวิตนี้ จนถึงขั้นกำลังจะกระโดดตึก ฆ่าตัวตายครับ แต่ทันใดนั้นครับ วินาทีที่เขาเลือกที่จะฆ่าตัวตายจะกระโดดตึกก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งนะครับ ออกมาทางลำโพง ก็คือเสียงอาซานที่มาจากมัสยิดที่อยู่ใกล้ที่พักของเขาครับ เขาบอกผมว่าวินาทีที่เขาฟังเสียงอาซานนั้น หัวใจเขาจากที่รู้สึกมืดบอด หัวใจเขาจากที่รู้สึกไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้วนะครับ เขาได้รับความรู้สึก ถึงความสันติสุขเข้ามาในหัวใจ ความนิ่งเงียบความสงบในหัวใจและความหวังครับ หลังจากนั้นเขารู้ทันทีครับว่านี่คือสัญญาณจากอัลลอฮ์จากพระเป็นเจ้า โทรมาหาผมทันทีเพื่อขอรับอิสลามอัลฮัมดุลิลละฮ์อัลลอฮฺอักบัรใครจะเชื่อครับ คนคนหนึ่งเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่ทันใดนั้นที่เขาได้ยินเสียงอาซานสุดท้ายอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์ เขาได้รับอิสลามครับอัลลอฮฺอักบัร
I care about you, and I wish you could realize there's.